กาลครั้งหนึ่ง มีคนสวนชื่อออสติน เขารักสวนของเขามากและดูแลมันเป็นอย่างดี ออสตินพยายามคิดค้นวิธีที่จะทำให้ดอกไม้เติบโตได้เร็วขึ้นและปกป้องพวกมันให้ปลอดภัย แต่แล้วบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามแผนก็เกิดขึ้น หลังจากใส่ปุ๋ยทดลองแล้ว คนสวนก็พบว่าดอกไม้สองดอกมีชีวิตขึ้นมา แทนที่จะเป็นดอกไม้ เขากลับได้เลี้ยงลูกสองคน โอ้ ฉันผสมอะไรลงไปเนี่ย คนสวนต้องกลายเป็นพ่อคนในวันนั้นเอง ทำภาชนะหนึ่งจากพลาสติกสองอัน ใส่ไส้ใยสังเคราะห์ด้านล่าง เตียงสีแดงครึ่งหนึ่งเป็นของโรส ส่วนครึ่งสีน้ำเงินเป็นของไอริส ติดตั้งเตียงบนฐานรองรับ ทำกลีบดอกไม้จำนวนมากจากกระดาษโฟม เพิ่มความเขียวขจีและกากเพชรแวววาว เด็กน้อยตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอาทิตย์แรกของวัน และหลับไปพร้อมผ้าห่มกลีบดอกไม้ในตอนเย็น คนสวนพาทารกกลับบ้าน หลังจากวางเด็กๆบนพรมแล้ว เขาก็ยื่นดอกไม้สีแดงให้ไอริสเล่น แต่เธอกลับโยนมันทิ้ง จากนั้นพ่อจ๋าก็มอบดอกไม้สีฟ้าให้กับไอริสและสีแดงให้โรส อืม หมายความว่าสาวน้อยคนหนึ่งชอบทุกอย่างสีฟ้า ส่วนอีกคนชอบสีแดง เราต้องทำเตียงคู่แล้ว ออสตินดูแลทารกทั้งสองอย่างดี และเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสวนแปลกหายากให้พวกเธอฟังก่อนเข้านอน ตัดชิ้นกระดาษแข็งออกเพื่อทำเป็นทุ่งหญ้า ตรงปลายเอามาทำเป็นฐานสำหรับชิงช้า พวกมันเป็นต้นไม้ไปแล้ว บินลวดเป็นแนวโค้งและติดเข้ากับฐานรองรับ ทาสีทุกอย่างให้ดูเหมือนไม้และเหลือความเขียวขจีไว้บ้าง ใบไม้สักหลาดปรากฏตัวบนกิ่งไม้ เราทำหญ้านุ่มๆจากขนแกะ มาทำชิงช้ากัน ทำกรอบจากไม้กาแฟ แขวนที่นั่งบนโซ่เสริมเก่าๆ และตะขอมีความแข็งแรงเพียงพอ ทารกทั้งสองจึงสามารถเล่นบนชิงช้าได้ ออสตินยอมรับบทบาทของเขาในฐานะพ่อ ลูกน้อยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยการเล่นในสวน ออสตินทำชิงช้าจากเถาวัลย์ด้วยตัวเอง แบบนี้ทั้งปลอดภัยและสวยด้วย ในขณะที่พวกหนูน้อยกำลังเล่นกัน ฉันก็อ่านหนังสือเล่มโปรดของฉันได้ ออสตินรู้ว่าจะให้เด็กๆทำอะไรได้บ้าง พ่อจ๋าดูและจำไว้นะ เราต้องการเชือกที่แข็งแรงและม้านั่งใกล้ชิงช้า ขณะที่ออสตินกำลังอ่านหนังสืออยู่ เด็กผู้หญิงก็กำลังเล่นกันอยู่ พ่อจ๋ามัวแต่อ่านหนังสือจนเกือบพลาดปาฏิหาริย์ของจริงไปซะนี่ ดอกไม้สีสดใสเริ่มบานสะพรั่งบนเถาวัลย์ ลูกๆของฉันมีเวทมนต์ด้วยล่ะ โรสเอาผ้ามาเหรอ สาวๆโตกันเร็วมากทีเดียว ตัดกลีบมาจำนวนมากและปิดผนึกขอบ แชะ และตอนนี้โรสก็สวมชุดเดรส กลีบดอกกลายเป็นกระโปรงไปซะแล้ว ใบไม้สีเขียวเป็นคอเซ็ต พลอยปลอมบนชุดส่องประกายราวกับหยาดน้ำค้าง เราต้องการรองเท้าสีแดงที่เข้ากัน ผ้าสักหลาดสีเขียวคลุมขาและแขน ก้านดอกไม้ดอกนี้มีหนามแหลม โรสมีหนามแหลมคม แต่เธอมีจิตใจที่อ่อนโยน ต้องขอบคุณการดูแลเอาใจใส่และความรักจากพ่อ สาวๆเติบโตกันเร็วมาก แค่น้ำหยดเดียว ดอกกุหลาบก็บานทันที ดูสาวสวยรักธรรมชาติคนนี้สิ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันปลูกดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้ได้ยังไง โรสหัวเราะคิกคัก และมองไปที่หมวกของพ่อ มันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดผีเสื้อสีน้ำเงินและสีแดง พ่อโชคดีจริงๆที่มีดอกไม้สวยงามแบบนี้ นี่คือน้องสาวของเธอ ไอริส ทำชุดบอดี้สูทจากลูกโป่ง บิดโครงลวดแล้วหุ้มด้วยไนลอน กลีบเนื้อด้านเหล่านี้เข้ากันได้ดีกับกลีบดอกไม้ กระโปรงของเธอดูเหมือนดอกตูมจริงๆเลย ริบบิ้นที่มีการไล่ระดับสีจะกลายเป็นคอเซ็ต เราต้องตกแต่งด้านข้างของดอกไม้ เพิ่มหินพลอยปลอมและกากเพชรลงไป ไอริสโตขึ้นมาเป็นสาวตาสีฟ้า เธอรักธรรมชาติจริงๆ เธอได้รับการเลี้ยงดูในบ้านที่แสนอบอุ่น โอ้แมลงเต่าทอง ยินดีต้อนรับ น่ารักจังเลย เธอมีพี่น้องตาสีฟ้าเหมือนกันหรือเปล่านะ โรสน่าจะชอบชุดสีแดงของเธอมากเลยล่ะ ทำภาชนะสองสามอันจากหลอดกระดาษแข็ง ทาสีด้านนอกและสีเงินด้านใน แบบนี้ แขวนภาชนะไว้บนเชือก สมุนไพร เครื่องเทศ ผัก ดอกไม้ ที่นี่เธอปลูกได้ทุกอย่าง เราต้องใช้ดินเพื่อปลูกดอกไม้พวกนี้ ออสตินสนับสนุนงานอดิเรกของลูกสาว ทั้งคู่ชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับดอกไม้และการจัดสวน เขาสร้างที่ใส่หม้อขนาดใหญ่ที่มีสมุนไพร เครื่องเทศหายาก พืชผักสีเขียว และดอกไม้สีสดใสให้โรส ดูสิเด็กน้อย พ่อให้นี่กับเธอนะ ว้าว ขอบคุณค่ะพ่อ น่ารักที่สุดเลย หนูจะดูแลมันอย่างดีเลยค่ะ อดทนรอให้พวกมันโตเร็วๆไม่ไหวแล้ว ทำโครงจักรยานจากลวดเส้นหนา ไอริสรักมันเลยถ้ามันเป็นสีฟ้า เราต้องใช้กากเพชรมากกว่านี้อีก ตกแต่งด้ามจับด้วยโบและพลอยเทียม ใส่ตะกร้าลายดอกไม้และลูกไม้ได้พอดี เราต้องหาที่ว่างให้ดอกไอริสได้แน่นอน ไอริสปลูกต้นไม้มามากมายจนไม่รู้ว่าจะเอากระถางดอกไม้ที่เกินมาไปไว้ที่ไหน
อะฮะ
พ่อจ๋าดูนี่สิ มีดอกไอริสอยู่ด้วย แต่หนูไม่รู้ว่าจะวางไว้ที่ไหนดี พ่อเพิ่งทำที่วางต้นไม้เลยเนี่ย มันเป็นสีโปรดของลูกด้วยล่ะ ดูนี่สิ perfect ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปกว่านี้อีกแล้ว ทีนี้สวนของเราก็จะสวยยิ่งกว่าเดิมไปอีก
Wow.
ตัดกลีบดอกออก เพิ่มเชือกเส้นเล็กที่ขอบ ผ้าคลุมหมวกดูเหมือนก้อนเมฆ และมีดอกไม้สีฟ้าและผลเบอร์รี่อยู่ด้านข้าง มีบางอย่างขาดไปนะเนี่ย
Hmm.
หมวกอย่างนั้นเหรอ ถึงจะเป็นสีโปรดของฉัน แต่มันกลืนกับสีผมฉันมากเกินไป ฉันต้องการบางอย่างที่ตัดกัน แบบนั้นเลย หมวกสีเหลืองสีรอด บางครั้งเราก็ต้องคิดนอกกรอบบ้างนะนะ ตัดวงกลมออกจากไข่พลาสติก ปิดชิ้นส่วนด้วยกระดาษโฟมแวววาว ประดับมงกุฎด้วยกระดุม โปรยทับด้วยกากเพชรสีแดงเป็นประกาย รถเป็นดอกไม้ที่บอบบางมาก จึงต้องมีหนามเพื่อปกป้องเธอ แต่เจ้าหนามก็น่ารักได้เหมือนกัน
อะฮะ
มงกุฎใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ ทั้งสวยและอันตราย นั่นแหละคติประจำใจของฉันน่ะ ฉันต้องแสดงให้ทุกคนเห็นแล้ว มาสร้างโครงสำหรับจานสีกัน คลุมสายทั่วด้านข้างกระดาษแข็งสีทอง ติดฝาพลาสติกใสเข้ากับแหวนห่วง ทีนี้อายแชโดว์สีฟ้าเฉดสวยก็ได้รับการปกป้องแล้ว ไอริสชอบสีสันสดใส ดังนั้นเมคอัพแบบนี้แหละที่เธอต้องการ เคยเห็นอายแชโดว์ palette ที่ฉันชอบไหม มีสี matte บ้างแวววาวบ้างคละกันไป เพราะฉันชอบแต่งหน้าล่ะ แม้แต่ผีเสื้อก็อยากเห็นดอกไม้ที่ไม่เหมือนใครของเรา แต่เราดูสักสองสามชิ้น ดินสอสีน้ำเราต้องการเธอ ใช้มันแทนลิปสติกได้ ทำเคสและตกแต่งด้วยพลอยปลอมและริบบิ้น ลิปสติกแท่งนี้ดูสวยจริงๆ โชคดีจัง ตอนนี้สีนี้มีแต่คนใช้ล่ะ beauty blogger ทุกคนชอบลิปสติกสีนี้ แต่ฉันนำเทรนด์ก่อนใคร เหมาะกับฉันไหมนะเหรอ เหมาะอยู่แล้วสิ เป๊ะปังปุริเย่เลยล่ะ เด็กหญิงเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นหญิงสาว พวกเธอเป็นดอกไม้บานสะพรั่งที่แสนงดงาม แต่ละดอกมีความแตกต่างกัน แต่ทุกดอกก็วิเศษไม่แพ้กัน คนทั้งเมืองกำลังอิจฉาออสตินอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณกดไลค์วิดีโอนี้หรือยัง กดติดตามลาลิลูด้วยล่ะ เรายังมีงานฝีมืออีกเยอะแยะให้คุณดูนะ